นมัสการครับพระอาจารย์
สาธุสาธุ เออ
เป็นจังไดพระอาจารย์ มีความเคลื่อนไหวจังไดบ่หลังจากปล่อยตัวเลขบ่ว่าสิเป็นเลขฝันเลขแมวจับเลขธูป
เออ อื
จักมีเลขใดแน่บูจำบ่ได้ดอก
ม อืม กะลี่ก็อยู่ในอยู่ในสมุดนั่นละอืมก็ สิชวน ญาติโยมมาทำบุญวันที่สิบสามเนาะ
ครับ
มี แอดมิน เอฟ ซี บ่
ครับ เอฟ ซี ครับ
เออเจ๊แต๋ว เออเพิ่น ได้ ส่งเก้าอี้มาแล้วห้าสิบตัว
ครับ
ห้วยห้าสิบห้วยระวังเด้อเลขห้าสิบมีอยู่ดิ
<laughs>
แม่นวะ
นี่
เออนั่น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 มาแล้วมาก่อนแล้วห้าสิบตัว บ้านนี้ถ้วยซ้ำประมาณพันกว่าชุดนี่ล่ะมันว่า แล้วก็ไฟพลังแสงอาทิตย์ ก็ได้หลายได้หลายดอกมันว่าได้หกเจ็ดชุดอยู่ก็
ครับ
มือนั่นก็เป็นทางวัดเฮาก็เคยเห็นเฮ็ดบุญพระธาตุเขา บุญถ้วยบุญซ้อนบุญซ้ำเนาะ
ครับ
บุญน้ำมือนั่นมือเขาพรรษาเฮ็ดนะเฮ็ดทุกปี เขาพรรษาเฮ็ดทุกปีทั้งนี้
ครับ
เอ่อเพื่อว่าเอาไว้ซุ้มมันแตก ก็เลยว่าอยากเฮ็ด ปีนี้ก็มีเจ้าภาพใหญ่เพิ่นมาเป็นเจ้าภาพหนุนให้เนาะ
ครับ
ทางกรุงเทพแม่นบ่
แมนครับ
ทางกรุงเทพก็ทางอุดร เออเก้าอี้เก้าอี้ก็ได้มาแล้วห้าสิบตัวเด้ออย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย ญาติโยมเอ้ยมาเฮ็ดบุญร่วมเพิ่น เออบุญถ้วยบุญซ้ำบุญซ้อนบุญพระธาตุเขาบุญเก้าอี้บุญหมดทุกอย่าง เออเฮ็ดทุกปีแต่ว่าก็ได้ มันก็วัดบ่ใหญ่ก็ได้ปีละเล็กละน้อยไป เอาไปใส่ซุ้มมันแตกเนาะ
ครับ
เออแทนทดแทนซุ้มมันแตก ก็ดีเด้ว่าเป็นบุญเป็นคุณของวัดของว่าอารามเฮาอยู่ ว่ามื้อคืนนี่แปลกเด้มื้อคืนนี่จนได้รอถามกันในมื้อเช้า
เป็นจังไดพระอาจารย์
เว้ย โดนเขานั่งแซวมี ก็ว่า ผีหลอกก็บ่เชื่องแต่ว่าได้ยินเสียงคนเว้าย่างเว้ากันสวดสาดสวดสาดอยู่นี่ ก็ว่าเขาโสกันอยู่แต่ว่าเขาบ่รู้ใจความของเขา
อืม
เออ
อยู่หน้ากุฏนี่บ่พระอาจารย์
ไปกุดนั่นมากมากกุดนี่ไอ้กุดนั่นมากกุดนี่อยู่นี่ล่ะ
ยางวนไปวนมาอยู่นี่
ครับหลายคนอยู่นี่
เด็กบ่พระอาจารย์
ประมาณตีสอง
นั่น
ตี
บ่แม่นของแท้บ่พระอาจารย์
ตีหนึ่งนี่เขาตีสอง ผมก็นั่งฟังอยู่นี่เขาสิเว้าหยังเขาก็บ่เว้าเนาะ
ครับ
เออ แต่ว่าเว้าเขาก็เว้าเรื่องโจเก้โกเก้ของเขาไปอ่ะล่ะโอ้ผมว่านี่ตื่นตั้งมือเช้ามาผมเลยรอผมรอเปิดไฟผมก็เลยรอถามพระ
ครับ
เมื่อคืนนี้ไม่ได้คุยกันเด็กบ่มาพอกันไหมวนคุยกันเด็กบ่อาจารย์นี่ผู้ใดออกมาบ่ว่าผมนอนเดินเว้นหนุนพนะ
ครับ
เมื่อวานไปถามคุณหลังคุณหลังในลูกเมื่อคืนนี่ตีหนึ่งตีสองบ่โอ้ยผมรับไปผม ผมมามันตายแล้วกันป่านนั้นแล้วว่า
อืม
บ้านนี้เราก็ว่า ช่วงนึงเราก็ได้ยินด้วยกันอยู่ เราก็ลุกขึ้นมาด้วยกัน อัน อันนี้ก็ได้ยินด้วยกันนี่
อืม
ได้ยินเสียงคนว่ากันตู้
ตีสอง
ตีสอง ตีหนึ่งตีหนึ่งอยู่เท่าตีสอง
แล้วพระอาจารย์พ่อสิจับใจความได้บ่ว่าเป็น หมายถึงว่าเสียงเนี่ยในลักษณะเสียงเป็นเสียงแม่ยิ่งหรือเสียงผู้ชาย
มันนั่น เทิงเสียงผู้หญิงเทิงเสียงผู้ชาย
อืม
ที่แรกว่าเพิ่นสิเอารถออกไป ไปซื้อแนวไว้น่ะสันเช้าบ่ผมว่าผมก็นอนฟังอยู่ มีสิไปแต่ดึกแต่ก็รถมาซื้อแนวไปแต่สันเช้าน่ะบ่แม่นเลย ก็บ่ได้ยินเสียงสตาร์ทรถผมก็ได้ถือเผลอหลับไป
ครับ
เผลอหลับไปมันฝันไปเห็นแต่ซุ่มหมู่ซุ่มพวกซุ่มหยังรถส้นตายไปแล้วเนอะ
อืม
โอ้ฝันเห็นแต่ผียังว่าว่ามันเป็นจังได เออฝันเห็นแต่ผีคือเก่า
หรือเทวดาเพิ่นมาย่างมาเบิ่งทีเบิ่งทางบ่
โอ้ยที่แรกก็ว่ามันมาน้ำปูทินน่ะ ว่าเขาลังมาน้ำปูทินเนาะปูทินกลับขึ้นมาเมื่อคืนนี่
อืม
เมื่อวานนี่เนาะ พวกกัน ว่าไปทางนอกพาได้ยิน
แม่นแม่นเป็นวันพระบ่
บ่บ่บ่แม่นว่า
บ่เนาะ
เออทางปูทินว่า
อืม
ปูทินว่าโอ้เขามาหาซุ่มน้อยแล้วเขาไปล่าอาจารย์นะ ทางเศร้าเนี่ย แต่ว่าก็ได้นั่งนั่งหัวขวนกันอยู่ เออ เพราะว่ามื้อนั้นไปเติมน้ำมันรถไปเห็นพระธุดงค์เพิ่นย่างอยู่ อยู่นำทางอืม เพิ่นนั่งรถย่างอยู่นำทางไป ไปจอดรถแล้วไปส่งเพิ่น ไปจอดรถไว้ แมวมันขึ้นแมวมันย่างมาใส่เพิ่นมาเรียกป้ายรถไปขึ้นนั่งนั่งทั้งรถปูดปูดอยู่ ห้วยแมวแหม
อืม
เห็นได้เห็นบ่
แมวผู้ใดก็บ่ฮู้
แมวผู้ใดก็บ่รู้เพราะว่าพระธุดงค์ก็จักแม่นไผผมก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่าฝนสิตกผมเลยนิมนต์เพิ่นขึ้นรถผมเลยแล่นไปส่งเพิ่น
อืม
เลยแล่นไปส่งเพิ่นในบ้านแดง
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปต่อว่าซั่นว่า
ครับแล้วแล้วแล้วแมวไปไสบัดนี้พระอาจารย์
ไปจอดรถอยู่แมวมันก็ ขึ้นรถแล้วคนไปหาเนี่ยไปหาบอกว่าหนีมันก็หนีนั่นแหล้ว
อืม
แมวก็ได้
มาเรียเดี๋ยวเมื่อกี้ว่ามันมาเรียกป้ายบ่พระอาจารย์
อืม มันดมป้ายอยู่ดิ
อ๋อ
มันดมป้ายทะเบียนรถอยู่ผมก็เบิ่งอยู่
อืม
เออ
ทะเบียนหยังล่ะพระอาจารย์
การนั้นเด้การทะเบียนได้เขียนไว้อยู่นั่นเด้
สี่
โอ้มีอยู่บ่
สองห้าศูนย์สี่นะ
โอ้สองห้าศูนย์สี่
เออ
พศตัวนี้
ว่าบ่อันพศ
อันนี้พ่อสอกับตัวนั้นน่ะ
ว่ามันสี่ห้าหก
ไปไป สี่ห้าหกศูนย์
สี่ห้าหกศูนย์
ไปทะเบียนรถอาจารย์เนาะ
เออสี่ห้าหกศูนย์ อืม เออ เออเอาจากล่ำมันเอาให้อยู่นี่นั่นน่ะ
อืม
เออลองมึงว่า
สี่อะเอียงก่อนนะสี่ห้าหก
อืม
สี่ห้าหกศูนย์
ศูนย์บ่
สี่ห้าหกศูนย์
เออ
สี่ห้าหกศูนย์อืม
ไม่ ผมก็ไปจับไว้ลอตเตอรี่หนักอยู่ ไล่มึงหมดเลยเลย โอเคไล่ยังเกีย เจ้าก็ว่าแมวน้อยจังไดมาจับเลขแม่นเลขแม่นนะ ผมว่านี่ส่ง ผมก็พยายามบอกเลย ให้ส่งไล่มาให้ส่งไล่มาเดี๋ยวผมสิไล่ไล่ไปให้แนวทางเขาเจ้าก็ว่า เฮ็ดไล่บ่เป็น เดี๋ยวมันก็หยอกกันดีเนี่ย
เอามานี่ลองดู
เออ เออนั่นนั่น
ว่างสินะว่างใกล้ๆ
เอาลงไว้ข้างใต้หั่นนะ
อยากว่างเออเอา
เออข้างใต้หั่นนะแต่ว่าผมว่าอยู่
เอาเอาเอาสิหันมาแล้วล่ะนั่น
เออ
ถ้ามือบ่เอาบ่เอาดิ
ห้างอันปล่อยไปนี่ก็นี่เนาะเลข อันนี้ก็ นี่ อันนั้นเทละมือบ่เอาเด้
ครับ
มันเอาแต่เอานั้นมาให้เขาได้เฮ็ดขาดกันอันใดนั่น โอ้ตีออกจากนี้เออ
พระอาจารย์แล้วแมวที่มาขึ้นรถอะครับ
นี่มาแล้วมาแล้วนี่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 
อันนี้เอาแล้วนั่นนั่น
แมว ครับ
หุ้ยยังล่ะ
<laughs> แม่ง
เนาะสองอันแล้ว
เอาเอาเอาคุณตัวนั้นเออนั่นน่ะ
เออออกมาแล้วเขาออกมาแล้ว
กัด เดี๋ยวนี่นี่ตัวนี้ตัวกัดไว้
เออ
เอาสองอันสองอัน
เออ
อันนี้เกียร์ซื่อๆเอาไว้ไหม
มามามาเอาเคลียร์ออกมาให้เอา
อืม
แมวที่มาขึ้นรถนี่เป็น
นั่นสิว่า นั่น
แมวสีไหน
ศูนย์นั่นมาแล้วศูนย์ <laughs> ศูนย์นั่นล่ะศูนย์หนึ่ง <laughs> อ้าวศูนย์หนึ่งอ้าวมาเข้ากันแล้ว
ศูนย์หก
เอา
บาทเนี่ย
ศูนย์หก
อีหยังแมวก็จับแตะเลขเว้ย
ป้ายทะเบียนรถอาจารย์สี่
เขากับทะเบียน
ศ
ห้าหก
รถู
นย์นานนานเป็นยังไงล่ะวะ
ศูนย์
เอาใส่เลขพระอาจารย์เอาเอามาเบิ้ง
โอ้ยแต่ว่าได้เขียนเอาเขียนเอามันมีอันนี้พร้อมมันมีมันมีหมายเลขบัญชีพร้อมแต่ว่าอะไรอ้ย่างนั่นวงกลมไปพร้อมเห็นว่ามันข้าบอกว่าแม่นบ่แม่นะ
นี่นี่ว่างว่างนี่ก็ได้พระอาจารย์ โอ้ โอ้โอ
มันข้าบอกว่าหกศูนย์ผมวงกลมไปพร้อมเลยในหันน่ะ
โลมอ
อืม
นานนานนาน
โลมอนอ
แมวน้อยก็อยากจับเลข
เลขอาจารย์เลขอาจารย์ฝันเลขมรมนเลขแมวน้อย
อ๋อ
เอาเอาขันให้ก็จับ
เออ
เอาเบิดแล้วเนาะ
ทันทีครับเคลียร์ออกมาสามตัว
อันไหน เออ
ไอตัวไหนออกมาก่อนคุณน้ำโชคตัวไหนออกมาก่อน
เข้ากันกับเลขอาจารย์
หนึ่ง
หนึ่งมาก่อนบ่ตัวที่สองเนี่ย
เออ
ศูนย์
ศูนย์
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
แมน
เลขอาจารย์หกศูนย์วงกลมไว้พร้อม
ครับมาวนคน
เออ
มาวนคนเอาขันว่างให้เคลียร์ปั๊บทั้งขาบทั้งสิทธิ์
อ่ะ เออ
หนึ่งศูนย์หก
เออ นั่นพันเขาล่องไว้ด้วยดิไปนี่ <laughs> ล่องมือซื่อนี่เออมันขันมือมันมันเหรียญให้มันเหรียญเด้ขันมือมันบ่เหรียญอุ้มฮ้อนลงไป เออโอ้ได้หนึ่งศูนย์หกเนาะนั่นนั่นนั่นมันจังได้บาท
เอาอย่าลืมเล่ากับห้าน้อยมือห้าน้อยมือนี่ก้อนละ
จ้า เลข แนวทางแมวมันออกตัวกลับ <laughs> เออแนวทางแมวมันออกตัวกลับจังว่า เออ ไปแล
เพิ่นสิอยากมาให้โชคให้ลาภ
้ว
เอฟ ซี บ่แมวหน่อยน้องจอยเนาะน้องจอยเนาะตัวนี้เนาะ
เออ แมน
จังไดจังมาวนคนวนไปวนมาโดดขึ้นนั่งตักผู้นั่นตักผู้นี้เอาขันไอ้หลอดเลขว่างให้คาบปั๊บบาทเดียว
อืม แมนเออ เออ เออ
ทั้งเคลียร์ทั้งคาบออกมาสามตัว
แต่ว่าผู้นั้นผมก็โทรไปถามแล้วที่ผมเห็นน่ะพศเดียวกันหมดเด้อ
คนคนตายในฝันบ่ครับ
สามคนเออตายสองผู้สองผู้ที่ผู้ที่สองก็สองห้าศูนย์สี่คือกัน
ครับ
สองห้าศูนย์สี่พศเดียวกันสามคนอ้ายผู้อ้ายกับสองห้าศูนย์สี่คือกัน
อืม ครับ
สองห้าศูนย์สี่อ้ายก็ได้แต่ว่าผมว่าน่ะเออผานเห็นแต่คนตายเขียนผิดซั่นบ่
มันก็เขียนมั่วใช่ไหม
อืม
โอ้ย
บ่เป็นหยังเขียนไหม
กระดาษมีขายเออ
ก็คือสำหรับฝันอ่าตอนหลังจากที่ปล่อยตัวเลขมาแล้วก็คือมีเหตุการณ์จังที่พระอาจารย์พระอาจารย์ว่า
อืม แม่น
มีคนมายางรอบกุดยางไปกุดนั่นกุดนี่
ครับ แม่นลูกนั่งลูกนั่งฟังมื้อนี่
อืมโสกันแต่จับใจความบ่ได้ว่าเว้าอิหยัง
อืม
ครับ
อืม
หรือสิเป็นมนุษย์ต่างดาวเป็นไปได้บ่
<laughs> แต่ว่าก็เจ้าก็ว่าอยู่บ่จับใจความบ่ได้ก็ว่าว่าสู้กันอยู่เทิงเทิงสันเขาสันเขาเพลเขาเช้าอ่ะเอาโอ้คือสำบายเอาเอานี่ละอันนี้สามหมวดได้เราเมียนเอานี่คือเออก็จังว่า เห็นแมวเห็นแมวขึ้นรถเมื่อวานนี่แมวมาจะใช้บุญมานั่งถึงรถก็เลยไปจับใบลอตเตอรี่ไว้เออเอามาเบิ่งบ่เออ
ลอตเตอรี่พระอาจารย์บ่
เออ
มีเลขหลายตัวบ่ครับ
กะ
เลขที่ในความฝันหั่นบ่
กะชุดนี้ล่ะเนี่ย
ทะทะเบียนรถนี่บ่ครับ
ก็เลยความฝันนี่ล่ะ
อืม
เออก็เลยจับไว้ถ้ามันเป็นจังไหนจังหนึ่งมานะ
ครับ
เห็นบ่มื้อนี่เห็นบ่มื้อนี่มันได้ศูนย์หก
ครับ
เออ
ตรงกับทะเบียนรถเลยที่ที่แมวมานั่งขึ้นเทิงรถติ
เออ แม่นพระเจ้าโทรมาผมก็บอกเลขสี่ตัวให้ใส่จับให้ให้สู้หน้าสู้หลังเอาเด้อว่าซั่นดอกผมว่า
ครับ
<laughs> คันผู้ใดฉลาดก็คือสิได้เนาะ
แม่น
เออสู้หน้าสู้หลังเอา
โชคไผโชคมันเนาะ
อืม
เอารอ
เนี่ยทั้งหลายมันก็บ่หลายตัวเด้ล่ะใส่ๆบุญพาโชคมาจับได้ตัวใดคือมันมีสามเจ้าสี่เจ้าอยู่หั่น
รอ
เออ
รอเขียนตัวเลขแป๊บนึงครับผม
เขียนเบอร์โทรน้อยๆใส่ทางใต้นำนะเขียนใส่ทางใต้คือสิเขียนได้ฟัง
บ่แบบบ่เป็นหยังไอ้เขียนเขียนตัวเลขเลยเดี๋ยวเบอร์โทรเนี่ยเขียนใส่แผ่นนี่วางไว้
เออเออว่าอยากบอกบุญญาติโยมเด้อวันนี้สิบสามมาสมทบเพิ่นเพื่อในใจใส่ศรัทธาจะทำบุญมือเข้าพรรษามือวันศีลใหญ่เนาะโอ้หน่อยดิสิมีเจ้าภาพเฮ็ดเก้าเฮ็ดอันผ้าป่าเก้าอี้ผ้าป่าสิ่งวัตถุก่อสร้างเออ
อืมเดี๋ยวถ่ายแปะเอาก็ได้
เออ
ถ่ายถ่ายแปะเอาถ่ายแปะเอาในคลิป
เอาจอย
วง
ลองไว้ดูจอยมันสิเข้ากันบ่
สองศูนย์
ขีด
จอย
ขีดห้าศูนย์สี่
ลองไว้ดูจอยเอาลองให้พ่อไว้ดูเอา
สองศูนย์
ลองมึงสิอ่า
สองศูนย์